โจรโง่เง่าเต่าตุ่นทวีตประกาศยิงคนพร้อมปืนหลักฐาน Dakkari McAnuff ชายชาวแคลิฟอร์เนียวัย 20 ปี ถูกจับข้อหาก่อให้เกิดภัยคุกคามหลังจากที่เขาโพสต์บน Twitter @StillDMC ว่าเขาจะยิงใครสักคนหนึ่งถ้าเขาได้รีทวีต 100 ครั้ง จากนั้นเขายังได้โพสต์ภาพปืนไรเฟิลเอมไปยังถนนใน Los Angeles กับทวีตดังกล่าวด้วย ชายชาวทวิตเตอร์ตอบโพสต์ของเขาว่า ผมจะหัวเราะอย่างแรงถ้ารีทวีต 100 ครั้งนี้ทำให้คุณถูกจับแต่เขากลับไม่แคร์และโพสต์ตามด้วยภาพของชายอีกคนหนึ่งที่นอนอยู่บนถนนพร้อมกับสิ่งที่ดูเหมือนเลือดบนหน้าอกของเขา พร้อมทวีตกล่าวว่า คนตาย ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นไม่นานมีคนนำโพสต์ของเขาไปแจ้งตำรวจ ซึ่งติดตามทวิตเตอร์ของเขาไปจนถึงบ้านพักบนถนนหมายเลข 9 ใน Los Angeles เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดอาวุธของเขาและพบว่ามันเป็นปืนไรเฟิลอากาศ ไม่มีข้อบ่งชี้ว่าเขาได้ทำร้ายใครจริงๆ เขาถูกจับกุมตัวและตั้งวงเงินประกันไว้ที่ประมาณ 179,000 บาทสงสัยว่าตอนนี้จะขำไม่ออกละสิ